ฮอตมากนะครับอย่างหนุ่มซีพฤกษ์นะ แล้ววันนี้นะครับวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะคุณผู้ชมรู้หรือเปล่าว่าเป็นวันครบรอบนะครับ สี่ ปีของด้อม Zunshine นั่นเองนะของเฮียซีคุณผู้ชม แล้วก็วันนี้นะเหล่าแฟนคลับนะครับจึงได้โอกาสอวยพรแล้วก็ปา moment น่ารักแสนอบอุ่นของเฮียซีนะครับกันอย่างมากมายเต็มโซเชียลนะครับจนแฮชแท็กนะครับ Zunshine นะครับสี่ year นะครับ with ซีนะคือ next trend ในอันดับที่หนึ่งไปแบบสวยๆ
ฮะอะไรนะแฮชแท็กอะไรนะแม่
X Zunshine four year sweet ปะ
วิซี
with ซี sweet มาแล้วหนึ่ง อันนี้คือ
อยากไปต่างประเทศแหละ
ไม่ไม่อันนี้คือไม่อันนี้คือแบบว่าวันนี้ผิดไม่เพราะวันนี้ไม่มีน้องน้องนุ้นนิวมาใช่ไหม ซึ่งด้อม Zunshine นะครับเป็นชื่อที่เฮียซีนะครับได้ตั้งไว้ในเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมนะครับย้อนกลับไปใน สองห้าหกสอง คือ สอง ปีที่แล้วนะครับด้วยเหตุผลว่าหลายคนอยากให้ผมคิดชื่อแฟนดอมไม่รู้ว่าไวไปไหมที่จะบอกว่าผมคิดได้แล้วสำหรับชื่อเรียกทุกคนที่ support ผมผมขอเรียกทุกคนว่า Zunshine ซึ่งความหมายนะครับบอกเลยว่าปังมากนะถ้าไม่มีแสงจากพระอาทิตย์ทะเลก็คงไม่สามารถส่องไสวให้สวยงามได้อยู่เป็นแสงสว่างส่องไสวให้ผมไปนานๆนะครับโอ้ยตายแล้ว
อืม เออตายแล้ว
เออ ความหมายปังมากมีแบบว่าความหมายที่เลิศมากคุณผู้ชม ล่าสุดนะเฮียซีของเรานะครับก็ได้แบบว่ามาเคลื่อนไหวสดๆร้อนๆนะคุณผู้ชมนี่เลยเขาบอกว่าขอบคุณที่เดินทางด้วยกันมามีทั้งสุขและทุกข์ปะปนกันไปแต่เราก็ยังยิ้มได้หัวเราะด้วยกันได้ขอบคุณแรง sub และแรงกำลังใจทุกอย่างมาตลอดนะครับที่ทำให้ผมมีแรงมีกำลังใจทำผลงานต่อไปจะอยู่ตรงนี้ไปจนหมดแรงรักมากซันชายเออแล้วก็มีแฮชแท็กของเขานะเราพูดแบบไปก็คือ
อื ม
Zunshine สี่ year with ซีเออแล้วก็เฮียซีก็ยังมาตอบอีกนะคุณผู้ชมนี่เลยลุยแล้วเป็นกำลังใจให้กองพี่เจตกัน
จ้ะ
and
Enjoy
enjoy เออแฮชแท็กพี่เจตคนกลางเปิดกล้องแล้วนะ
เออ
ดาราเดลี่นะครับก็ขออวยพรให้ชาวด้อมนะครับ Zunshine นะมีความสุขมากๆและอยู่เป็นกำลังใจและคอย support ให้เฮียซีไปนานๆเลยนะ
อื มนะชอบตรงนี้ <laughs> ไม่จริง
เร็วมากนะสิบปีละ
เออจริงจะอยากจะแบบว่าขออวยยศทีมงานนิดนึงถ้าเมื่อกี้ทุกคนเห็นนะคะสิบสี่วินะที่เฮียลง <laughs> แล้วทีมงานแล้วคือปึ้งแคปเลยจ้าเออแคปเสร็จปุ๊บนำมารายงานเลยเห็นไหมว่าสดๆร้อนๆนะคะก็เลยทำให้เราช้าสักนิดนึงสำหรับวันนี้
อ่า อ่า
<laughs> แก้ตัวแล้วหนึ่ง
เออ
ได้แม้ได้แม้แก้ตัวแบบน้ำไม่ขุ่นเนาะอันนี้เนาะเออนะคะทุกคนค่ะอ่ะก็ฝากติดตามแล้วจริงๆก็
ได้ได้
อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนเลยเนาะที่แบบโอ้โห รักศิลปินต่างๆ support กันแบบน่ารักมากมายเลยอยู่กันตั้งแต่ day one จนแบบโอ้โหเติบโตกันมาเรื่อยๆเลยนะคะนี่ต้องขอขอบคุณจริงๆ แล้วก็พวกเราทีมงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องๆศิลปินดาราซุปตาท่านไหน พวกเราก็พร้อมที่จะเป็นสื่อกลางเนาะอยากจะรายงานข่าวที่แบบมีแต่ข่าวบวกๆอะแม่ แบบชกกันไม่ใช่
อ่า
<laughs> ข่าวแบบว่าบวกๆเพราะว่าเราอะเรามีความรู้สึกว่าเราอะอยากให้สิ่งดีๆ อยากให้แบบเรื่องราวดีๆ มันเกิดขึ้นในจิตใจทำให้พวกเราเนี่ยโอ้โห รู้สึกแบบ fresh มากๆเลยนะคะ อะไรที่ไม่ดีบางทีพวกเราไม่ค่อยอยากเอามาแบบรายงานเท่าไหร่เนาะแม่เนาะเออ มันมีเยอะแยะมากค่ะทุกคนค่ะที่แบบเรื่องราวที่ไม่ดีพยายามส่งมาหาพวกเราพยายามจะแหกแหวกแนวอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าแน่นอนว่าทีมงานของเราสกรีนอย่างดิบดีมากๆจริงๆวิชมทีมงานอีกแล้วอ่ะดีใจไหมเนี่ยพวกเราเออนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ